เรื่องย่อละคร เราเกิดในรัชกาลที่ 9 เดอะซีรี่ย์ ละครออกอากาศ วันจันทร์ อังคาร พุธ และพฤหัส ทางช่อง one เริ่ม 14 พฤศจิกายน 2559 เวลา 20.30 น.ถึง 21.30 น. ตอนเด็กแว้น นำแสดงโดยภาคิน คำวิไลศักดิ์ รับบทเก่ง เรวิยานันท์ ทาเกิด รับบทอิง ร่วมด้วยนักแสดง ปฏิภาณ ปฐวีการ รอง เค้ามูลคดี สถาพร นาควิไล ปิยมาศ โมนยกุล มยุรินทร์ ผ่องผุดพันธ์ ดารัณ บุญยศักดิ์ บุษกร ตันติพนา และณัฐพงษ์ ชาติพงศ์ เก่ง ภาคิน คำวิไลศักดิ์ เด็กเกเรที่ไม่ชอบเรียนหนังสือต่อ หลังจบมัธยมศึกษาปีที่ 6 แต่กลับใช้เวลาในแต่ละวันไปกับการแต่งรถ และแข่งรถจักรยานยนต์ เก่งแอบหลงรักอิง เรวิยานันท์ ทาเกิด เพื่อนสาวที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก อิงเป็นคนยึดมั่นในคำสอนของในหลวง และมีพระองค์ท่านเป็นแรงบันดาลใจในการเป็นนักคิด นักพัฒนา ทำให้เก่ง คนที่ไม่เอาถ่านคิดได้ และไปสมัครเรียนต่อ แต่วันหนึ่งกลับมีเหตุการณ์ที่ทำให้อิงต้องติดคุก ตอนครูจันทนา นำแสดงโดยกมลชนก เขมโยธิน รับบทครูจันทนา ร่วมด้วยศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง หนึ่งธิดาโสพล พุทธชาติ พงสุชาติ วิชญานี เปรียกลิ่น จารุวัฒน์ เชี่ยวอร่าม วลิศลารัตน์ พิบูลพานุวัฒน์ อรุณพงษ์ ชัยวินิต จากพระราชดำรัสของในหลวงที่เคยตรัสถึงครูทุกคนว่า ให้ครูปฏิบัติหน้าที่ครูให้ดีที่สุด เพื่อลูกศิษย์ทุกคน ทำให้ครูจันทนา กมลชนก เขมโยธิน ยึดหลักนี้ไว้ในใจเสมอ เพราะความเข้มงวดอยากให้ลูกศิษย์ทุกคนได้ดี ทำให้พิมพ์ หนึ่งธิดาโสพล ลูกสาวของครูจันทนาเกิดความน้อยใจ เพราะตั้งแต่เด็กจนโต พิมพ์มักถูกแม่บังคับเคี่ยวเข็ญ หรือหากทำผิด เธอก็มักถูกแม่ทำโทษมากกว่านักเรียนคนอื่นๆเสมอ ในฐานะที่เป็นลูกครู พิมพ์จึงคิดเสมอว่าแม่รักลูกศิษย์มากกว่าตัวเอง จนเธอตัดสินใจหนีออกจากบ้าน แต่แล้ววันหนึ่ง พิมพ์กลับได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่แม่ทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว ตอนบ้านของพ่อ นำแสดงโดย กวี ตันจลาลักษณ์ วรเวช ดานุวงศ์ พลวัฒน์ มนูประเสริฐ นิโคเทริโอ และโฉมฉาย ฉัตรวิไล เรื่องราวของต้นกับเต้ สองพี่น้องที่มีแนวความคิดต่างกันคนละขั้ว ทั้งคู่มักทะเลาะกันเสมอตั้งแต่เด็กจนโต แต่ทุกครั้งก็จะมีพ่อที่เข้ามาคอยห้ามปรามและสั่งสอน โดยยึดหลักคำสอนของในหลวงว่าให้รักกัน จนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อพ่อเสียชีวิต ต้นมีความคิดที่จะขายบ้านของพ่อ แต่เต้กลับไม่ยอม เพราะคิดว่าบ้านหลังนี้คือความทรงจำถึงพ่อ สองพี่น้องทะเลาะกันรุนแรง แต่ในวันหนึ่งมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ทำให้ต้นและเต้หันหน้ามาคุยกัน และเข้าใจกันในที่สุด ตอน 14 ตุลา นำแสดงโดย สุกิจวิเศษแก้ว รับบทนิก ร่วมด้วยเกรียงไกร อุณหนันท์ ปรารถนา สัจจุกร จินตนัดดา รัมมกานนท์ กรภัสสรด้วยเสียงเกล้า ชวิน ลิขิตเจริญพงศ์ เรื่องราวของนิก สุกฤตวิเศษแก้ว ชายหนุ่มที่กำลังจะพาพ่อแม่ไปรำลึกความหลัง ในวันที่ทั้งคู่พบกันครั้งแรกจากเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 แต่เมื่อใกล้ถึงวันครบรอบ ประชาชนชาวไทยรวมทั้งนิก กลับได้รับข่าวการสวรรคตของในหลวง นิกรู้ดีว่าพ่อรักและเทิดทูนในหลวงสุดหัวใจ เขากับแม่จึงพยายามปิดบังไม่ให้พ่อรู้เรื่องนี้ แต่สุดท้ายพ่อก็รับรู้ความจริงทุกอย่าง ถึงแม้พ่อจะเสียใจอย่างมาก แต่พ่อกลับกลายเป็นคนที่ให้กำลังใจทุกคนในครอบครัว เพราะพ่อเชื่อว่าในหลวงท่านยังไม่จากไปไหน ตราบใดที่เรายังคงนึกถึงท่าน และดำเนินชีวิตไปตามพระราชดำรัสของท่าน ตอนชีวิตเพื่อให้ นำแสดงโดยยุคส่งไพศาล รับบทรัฐ ร่วมด้วยวรรณรสสนธิชัย ภูทเนศหงมานพ วราวุธโพยิ้ม อลิสลาวงชาลี ณภัทรอินใจเอื้อ เรืองฤทธิ์สิริพานิช และวรกรสิริสอน รัฐ ยุคส่งไพศาล หมอหนุ่มวัตถุนิยม ทำงานหนักเพราะอยากมีชีวิตที่ร่ำรวย วันหนึ่งแม่ของรัฐขอให้รัฐพาไปกราบพระบรมศพพระเจ้าอยู่หัว แต่รัฐไม่ใส่ใจ ส่วนฟ้าแฟนของรัฐก็ชวนไปเป็นแพทย์อาสาที่สนามหลวง แต่รัฐก็ไม่ใส่ใจอีกเช่นกัน พอสเจตพิพัฒน์ ติรพรพัฒน์ เพื่อนสนิทจึงชวนรัฐไปหัวหิน แต่ระหว่างทางกลับเกิดอุบัติเหตุชนกับรถของมุกดา วรนุช ภิรมย์ภักดี จนสลบไป รัฐฟื้นมาอีกครั้งที่หมู่บ้านปางขมุดอยปุย ในปีพุทธศักราช 2512 มาเจอทิวาน สาวน้อยชาวเขาเผ่าม้ง และหว่าง รัฐได้ยินทั้งคู่พูดว่าในหลวงจะเสด็จมาเยี่ยมชาวเขาที่นี่ รัฐเถียงว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะในหลวงสวรรคตแล้ว ทิวาน หว่าง และชาวบ้านโมโหไล่ตีรัฐ เพราะไม่พอใจที่รัฐพูดจาไม่เป็นมงคล จนวันหนึ่งรัฐป่วยหนักปางตาย ทุกคนจึงช่วยกันแบกรัฐไปหาหมอตามเสด็จ หมอช่วยชีวิตรัฐไว้ได้ทันเวลา ในที่สุดรัฐฟื้นกลับมาสู่ยุคปัจจุบัน และตั้งมั่นจะเป็นหมออาสาช่วยเหลือผู้คน ตามแบบที่ในหลวงทรงปฏิบัติมาตลอดพระชนชีพ ตอน ดุจแสงทองส่อง นำแสดงโดยเจตพิพัฒน์ ติรพรพัฒน์ รับบทพอส ยุทธนาเบื้องกลาง รับบทคราม อาณัฐพล สิริจุมแสง รับบทสำเริง ร่วมด้วยอัญชสามงคลสมัย ปวันรัตน์ นาคสุริยะ พอส เจตพิพัฒน์ ติรพรพัฒน์ ชายหนุ่มที่มีชีวิตสุขสบาย พอสไม่เข้าใจที่แม่เอาแต่ร้องไห้เพราะในหลวงสวรรคต จึงชวนหมอรัฐ ยุคส่งไพศาล เพื่อนสนิทไปเที่ยวหัวหิน จนเกิดอุบัติเหตุชนกับมุกดา วรนุช ภิรมย์ภักดี พอสสลบและย้อนเวลาไปปี 2523 กลางสงครามระหว่างคอมมิวนิสต์กับทหารที่หมู่บ้านสร้างค้อ จังหวัดสกลนคร คราม ยุทธนาเบื้องกลาง ช่วยพอสไว้และพาไปอยู่ด้วย จนวันหนึ่ง สำเริง อาณัฐพล สิริชุมแสง พี่ชายคราม ชวนคนในหมู่บ้านไปทำสวนในพระตำหนักภูพานราชนิเวศน์ จนความเป็นอยู่เริ่มดีขึ้น คนในหมู่บ้านจึงค่อยๆเปลี่ยนความคิด จากที่ยึดมั่นในระบบคอมมิวนิสต์ จนในที่สุด ครามก็คิดได้ว่าคนที่ช่วยเหลือพวกเขาอย่างแท้จริงคือใคร รวมไปถึงพอสที่คิดได้ว่าในขณะที่ตัวเองมีชีวิตสุขสบาย ยังมีอีกมากที่ลำบาก พอสจึงสัญญากับตัวเองว่าถ้ากลับไปได้เขาจะช่วยเหลือคนให้มากที่สุด โดยยึดถือคำสอนของในหลวงเป็นแบบอย่าง ตอนรักแท้ นำแสดงโดย ณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ รับบทนบ วรนุช ภิรมย์ภักดี รับบทมุกดา จารุณีสุขสวัสดิ์ รับบทสาคร ร่วมด้วยทรงสิทธิ์ รุ่งนพคุณศรี พิยดา จุฑารัตนกุล กาญจนา จินดาวัฒน์ ทัศวรรณ เสนีวงศ์ ณ อยุธยา ดิลก ทองวัฒนา ปวีณา ชาลีฟสกุล มุกดา วรนุช ภิรมย์ภักดี ภรรยาของนพ ณวัฒน์ กุลรัตนลักษณ์ เจ้าของโรงงานทอผ้า มุกดานัดกับนพว่าจะไปกราบพระบรมศพ แต่ต้องเร่งผลิตผ้าสีดำ ซ้ำเครื่องจักรยังเกิดระเบิด ทำให้นพผิดนัด ด้วยความเสียใจมุกดาจึงขับรถออกมา จนเกิดอุบัติเหตุกับรถของพอร์ช เจตพิพัฒน์ ติลพรพัฒน์ และรัฐ ยุคทรงไพศาล มุกดาสลบและตื่นอีกครั้งที่บ้านเก่าหลังหนึ่งในปี 2549 ซึ่งเป็นปีที่มีพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี เจ้าของบ้านคือสาคร จารุณีสุขสวัสดิ์ สาวโสดวัยเกษียณ เคยเป็นนักข่าวสายพระราชสำนัก ตามทำข่าวถ่ายภาพในหลวงมาตลอด เธอซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงที่ทำเพื่อประชาชน มุกได้มีโอกาสได้เล่าปัญหาชีวิตคู่ของตัวเองให้สาครฟัง สาครจึงให้ดูรูปของในหลวงกับพระราชินี ภาพที่พระราชินีทรงยืนเคียงข้างในหลวงทุกที่ สนับสนุนทุกสิ่งที่ทำ มุกดาจึงได้เรียนรู้ว่าความสุขของคนที่เรารักก็คือความสุขของเรา ทำให้เธอเข้าใจนพเข้าใจตัวเอง มุกดาตื่นขึ้นมาอีกครั้งที่โรงพยาบาล โดยมีนพเฝ้าอยู่ข้างเตียง ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกัน นพจึงพามุกดาไปร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ในวันที่ 22 ตุลาคม 2559 ณ ท้องสนามหลวง